สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรม
นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญชมความน่ารักของพญากระรอกดำ ได้ทุกวันพบการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ ด้วยการเปลี่ยนภาชนะใส่อาหาร ให้กับพญากระรอกดำ ผลการตอบสนองดีมาก สัตว์มีความสนใจกับวิธีการให้อาหาร สวนสัตว์เชียงใหม่ เชียงใหม่ซู
ควาเรียม อุโมงค์ที่แสนยาว วัดกูดินขาว คิดโซนรถไฟรางเดียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตามี